ข้อเข่านะครับเป็นข้อที่มีความสำคัญมากของร่างกายนะครับ เนื่องจากเป็นข้อที่ใช้รับน้ำหนัก ใช้ในการเดิน การยืน การวิ่ง และการขึ้นบันได และการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยปกตินะครับที่ข้อเข่าเราเนี่ยก็จะมีผิวข้อกระดูกอ่อน แต่เมื่อมีการใช้งานมากขึ้นผิวข้อกระดูกอ่อนก็จะมีการสึกกร่อนลงไป เมื่อมีการสึกกร่อนลงไปจนถึงผิวกระดูก ผู้ป่วยก็จะมีอาการเจ็บปวด และถ้ามีการสึกกร่อนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะมีการผิดรูปของข้อเข่าครับ อาการของโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ อย่างแรกเลยที่พบได้บ่อยก็คือ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดนะครับ เวลาเดินยืนลงน้ำหนัก เป็นระยะเวลานานๆนะครับ หรือการพับเข่าในองศามากๆนะครับ เช่นการนั่งพับเพียบขัดสมาธิกับพื้น อาการที่2นะครับก็คืออาการข้อติดครับ ยกอย่างเช่น ถ้าผู้ป่วยนั่งนานๆเป็นระยะเวลา 3-4 ชั่วโมงนะครับ พอมีการเปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่ายืน ก็จะมีอาการติดในช่วง 2-3 ก้าวแรกสักพักหนึ่งถึงจะไปต่อได้นะครับอย่างที่3นะครับผู้ป่วยเวลางอเหยียดเข่าอาจจะพบเสียงลั่นในเข่าดังกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับ และอย่างที่4นะครับในกรณีที่อาการนั้นเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะพบการผิดรูปการโก่งของเข่าได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อาการปวดเข่านะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้อเข่าเสื่อมเสมอไปนะครับ อาจจะมีการอักเสบในไขข้อ อย่างโรคที่เราพบได้บ่อยก็คือรูมาตอยด์นะครับ หรือการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา มีการเส้นเอ็นอักเสบ หรือเป็นเกาต์หรือข้อเข่าติดเชื้อก็ได้ครับ ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ นอกเหนือจากปัจจัยทางพันธุกรรมแล้วที่เราพบได้บ่อยก็คือ การใช้งานที่มีลักษณะการยกของหนัก แล้วก็มีการย่อยองยกนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือการที่เรามีภาวะที่มีน้ำหนักมากขึ้นหรือมีภาวะอ้วนนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือการใช้งานที่มีลักษณะการใช้งานกับพื้นนะครับ เช่นการนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิ ในข้อที่4นะครับผู้ป่วยบางคนที่เป็นนักกีฬาแล้วได้รับการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกฉีกขาดเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดหรือมีกระดูกอ่อนกระเทาะนะครับ ก็เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมเช่นเดียวกันครับ การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมในระยะเบื้องต้นโดยไม่ผ่าตัดนะครับ สามารถแบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกันนะครับ คือการรักษาโดยไม่ใช้ยาและการรักษาโดยใช้ยาครับ การรักษาโดยไม่ใช้ยานะครับ อย่างแรกเลยก็คือการปรับพฤติกรรมครับ หลีกเลี่ยงการทำ activity ที่พื้นนะครับ เช่น หลีกเลี่ยงการนั่งพับเพียบ การนั่งขัดสมาธิ การนั่งยองๆ อย่างที่2ก็คือการลดน้ำหนักครับ มีการศึกษานะครับ ถ้าเราสามารถลดน้ำหนักได้ถึง 5% ของน้ำหนักตัว ก็จะทำให้การปวดนั้นดีขึ้นครับ อย่างที่3นะครับก็คือการสร้างกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงครับ โดยการ ปั่นจักรยานหรือการว่ายน้ำหรือสามารถเหยียดขาค้างไว้นะครับ10 วินาทีทำ30 เซตตอนเช้ากลางวันและก็เย็นนะครับ ส่วนการรักษาโดยการใช้ยานะครับจะเป็นการรักษาตามอาการครับจะให้ยาลดอาการอักเสบเพื่อควบคุมอาการปวดนะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็จะมีการฉีดยาสารหล่อลื่นเข้าที่ข้อเข่านะครับหรือการฉีดสเตียรอยด์เข้าที่เข่าเพื่อลดอาการปวดนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวครับ กล่าวโดยสรุปนะครับโรคข้อเข่าเสื่อมในระยะเบื้องต้นสามารถเริ่มต้นรักษาได้โดยการปรับพฤติกรรมนะครับลดน้ำหนักและสร้างกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงครับถ้าท่านต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับสามารถมาติดต่อได้ที่ศูนย์ผ่าตัดเปลี่ยนข้อธรรมศาสตร์ครับ